นะ
เดี๋ยวเริ่มอัดคลิปแล้ว
อืมได้
โอเคผมอัดคลิปแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้ผม ginga review กับเพื่อนๆอะไรครับนี่สตูดิโอเนี่ยก็จะมาทำคลิปที่แบบว่า ค่อนข้างเสี่ยงโดนด่าเนี่ยนะท่านชิบะไอ้เรื่องที่ผมจะทำเนี่ย ก็คือเรื่องอะไรนะ ที่ผมว่าไปก็คือคนที่เสพยาเสพติดเนี่ย ไม่ใช่คนที่แบบว่าควรโดนรังเกียจก็คือ เอาง่ายๆ คือหัวข้อในวันนี้ก็คืออย่าเกลียดคนเสพยาเสพติดนั่นแหละ มันเป็นหัวข้อที่แบบว่านะค่อนข้างจะเสี่ยงตีนมากๆเลยแต่ มันไม่ทำไม่ได้นะเพราะว่านะมันก็มีข้อมูลอะไร อะไรต่ออะไรออกมารองรับอยู่แล้วไง ถึงแต่ขนาดมีข้อมูลอะไรต่ออะไรออกมายอมรับตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันสิบหก แล้วนะ และตอนนี้ปีอะไรนะสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าปีแล้วจะปี สองพันยี่สิบ อยู่นะเนี่ย จะเข้าปีที่เจ็ดอยู่แล้วเนี่ยอ่าสังคมไทยเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะก็คือแบบว่านะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเลยที่แบบว่าเป็นยาเสพติดเนี่ย ไม่ว่าคนขายหรือคนเสพนะก็จะถูกรังเกียจอะไรต่ออะไรด่าด่าหน้าอย่างอย่างรุนแรงเลยก็คือแบบว่านะ โดนสังคมส่วนใหญ่เนี่ยรังเกียจแล้วก็เย้ยหยันด่าทออะไรต่ออะไรไล่ให้ไปตายกันอย่างล้นหลามเลย อันนี้ท่านชิบะก็เคยเจอใช่ไหม
ใช่
และไม่ต้องและและผมขอสารภาพอย่างหนึ่งเลยนะว่าผมเคยเป็นอีกหนึ่งคนแหละที่แบบว่านักเกียรติยาเสพติดเข้าไส้ไงคือแบบว่าใครเสพใครค้านเนี่ยคือผมแทบจะไม่ให้โอกาสเลยตอนนั้นอ่ะ ซึ่งก็ไม่ค่อยแปลกใจนะเพราะว่าตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ไง ก็คือยังเด็กอยู่แหละประมาณประถมอ่ะแล้วก็ไม่ก็มต้นมไม่ก็มต้นแล้วก็ช่วงวัยรุ่นก็คือมปลายนิดๆหน่อยๆแหละ จนกระทั่งอะไรนะมาได้รู้ความจริงอะไรต่ออะไรเนี่ยจนกระทั่งมาได้ดูเจาะข่าวตื้นตอนที่ร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะยาบ้าแล้วก็เวกซิตอะไรพวกเนี้ยที่เขามาทำเนี่ย ซึ่งไอ้นี่นะมันไอ้เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันก็กล่าวนะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็คือที่ว่านะคนของคสชเดี๋ยวเขาจะให้อะไรนะแอมเฟตามีนเนี่ยออกจากบัญชียาเสพติด ก็คือเป็นข่าวนะเลยแหละซึ่งตอนนั้นอ่ะก็อะไรนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้นนะผมก็ ไม่รู้เรื่องอะไรต่ออะไรแหละก็คือ ใช้คำว่านะยังเป็นวัยรุ่นเฮลเฮลเยลเยลอยู่อะไม่สนใจเลยต่อในการเมืองมากเท่าไหร่ไง ก็เลยไม่รู้แหละแต่พอมาดูคลิปเนี้ยก็พอรู้แหละว่านะทั้งคนที่ชอบทหารหรือคนที่ไม่ชอบทหารเนี่ยเขาก็นะเห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกันเลยไงว่านะมันไม่ใช่เรื่องวิธีมันไม่ใช่การ
อ่า
มันไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้องมันไม่ใช่อะไรต่ออะไรนู่นนั่นนี่ไง ก็คือประมาณว่าค้านหัวชนฝาเลยโดยที่แบบว่านะยังไม่ได้ทันฟังอะไรต่ออะไรไง ซึ่งพอผมไปดูเนื้อข่าวจริงๆเนี่ยนะที่เกี่ยวกับแอมเฟตามีนเนี่ยเขาบอกว่าเลยไหมเขาบอกว่าจะให้เอาแอมเฟตามีนเนี่ยออกมาจากบัญชียาเสพติดแล้วก็ไปอยู่ในหมวดยาที่ต้องมีแพทย์รับรองอ่ะถึงจะใช้ได้เอาง่ายๆก็คือเหมือนกัญชากับกระท่อมในตอนนี้แหละก็คือที่แบบว่านะ ซื้อขายได้แต่ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ไง อันนี้ท่านเก็ตใช่ไหม
แล้วมันก็ เออมันถูกกฎหมายแล้วกันกันเถอะนะ
จะเรียกว่าถูกกฎหมายก็ไม่เชิงท่านเพราะว่านะมันไม่ได้ใช้ได้แบบเสรีไงมันไม่ได้ใช้แบบเสรีไงก็คือใช้ต้อง ก็คือต้องมีใบรับรองแพทย์นั่นแหละก็คือเอาง่ายๆก็คือหมอต้องสั่งอะไรถึงจะใช้ได้อะ เรียกว่าถูกกฎหมายไม่ได้ต้องเรียกว่านะใช้อย่างมีการควบคุมไง
ก็ อ่า
อารมณ์ประมาณเนี้ยนะ
โอเค
ส่วนที่มาของแอมเฟตามีนนี่เออผมเล่าแบบย่อๆแล้วกันนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันถูกเอามาใช้เป็นยาขยันไงเพื่อที่แบบว่านะคนใช้แรงงานเนี่ยเวลาใช้เนี่ยเขาจะได้ไม่รู้สึกง่วงไงจะได้รู้สึกคึกตลอดอะไรต่ออะไรต่อตลอดเวลาไงอันนี้คือเล่าแบบย่อๆแล้วกันนะ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะพอนะพอมันมีคนแบบว่านะเกิดอาการเสพติดอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยตำรวจในสมัยนั้นเนี่ยก็เลยมาตั้งชื่อให้มันว่าเป็นยาบ้าไงแล้วก็เพิ่มโทษหนักๆเพิ่มโทษแรงๆเลยกลายเป็นแบบว่านะของที่แบบว่าหาซื้อขายกันยากมากขึ้น ถึงขนาดที่แบบว่านะต้องทำผิดกฎหมายเปิดแบบว่านะ อ่า ทำธุรกิจมืดเอาง่ายๆประมาณนี้แล้วกันจนทำให้แบบว่านะไอแอมเฟตามีนเนี่ยราคาสูงลิบลิ่วเลย
โอเคงั้นผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งขอเสริมอะไรหน่อยไอ้ยาบ้าเนี่ยหรือแอมเฟตามีนเนี่ยใช่ไหมแอมเฟตามีนคือยาบ้าไหมหรือผม
ได้ ใช่เมื่อก่อนเขาเรียกว่ายาบ้าไงเมื่อก่อนเขาเรียกว่ายาบ้า ถ้าเรียกไม่ผิดหรอกเพราะว่านะอ่าตำรวจสมัยนั้นนะผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันเขาจะ
เออ
บังบอกให้ทุกคนเนี่ยเรียกไอ้ยาตัวนี้ว่ายาบ้าไงแล้วก็ประมาณว่านะมีการโฆษณาชวนเชื่ออย่างอย่างอย่างรุนแรงเลยนะว่าไอ้ยาตัวเนี้ยมันไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เลวร้ายอะไรต่ออะไรยังไงไงแล้วก็นะพากันให้ประชาชนแบนอะไรต่ออะไรกันซึ่งได้ผลดีด้วยนะ อ่าท่านชิบะมีอะไรจะเสริมก็ว่ามาเลย
แอมเฟตามีนยาบ้าหรือเป็นเอ่อยาขยันความเป็นจริงแล้วเนี่ยยาขยันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนวัยทำงานในยุคนั้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนี่ยาขยันนี่ในตอนนั้นก็จะเป็นถุงห่อ เฮ้ยเดี๋ยวนี่กูย้อนวัยไปปะวะ
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นสาระเอาย้อนๆได้เลย
ย้อนวัยไป ท่านท่านทันหรือเปล่าที่แบบว่าแอมเอ่อแอมเฟตามีนในตอนนั้นยังเป็นห่ออะ
ไม่น่าทันนะผมจำไม่ได้แล้ว
มันเป็นห่อห้าบาทอ่ะมันเป็นเหมือนห่อขนมอ่ะ
จำไม่ได้
คล้ายๆนะแต่ไม่ใช่
จำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ผมน่าจะทันแหละแต่ว่าผมไม่เคยได้แตะอะไรพวกนี้ไง
มันคล้ายๆ มันเป็นห่อแล้วในในยานั้นมันจะมีอยู่ประมาณสิบถึงยี่สิบเม็ดอ่ะแล้วกินอ่ะมึงอย่ากินเยอะนะไม่งั้นมันจะนอนไม่หลับคนที่นอนไม่หลับอ่ะมันนอนไม่หลับถึงห้าวันเลยนะแล้วมันก็จะมีอาการภาพหลอนด้วยนั่นแหละก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้สิ่งเสพติดเกิดขึ้นอย่างแอมเฟตามีนเนี่ยเกิดขึ้นในการเอ่อเอามาใช้ในการเป็นสารเสพติด
โอ้โห อืมประมาณนั้นใช่ไหม แต่คือไอ้นี่นะคือเออเดี๋ยวผมขอฟังข้อมูลแป๊บหนึ่งนะท่านชิบะว่านะแอมเฟตามีนเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนอกจากไอ้แบบว่านะเอามาเป็นยาขยันเนี่ยเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วมันเยอะ
ใช่เพราะว่า
และก็เปลี่ยนชื่อจากยาม้า
ไรนะครับก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาครับเป็นสาธารณสุขครับระดม
อืมได้
ก็คือกลุ่ม ยาม้ายาขยันยา
อ่า
การสังเคราะห์ตัวยาที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าครับแต่แอมเฟตามีนเนี่ยก็ยังคงอยู่ใน list หรือว่าบัญชีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอยู่ดีครับ
คราวนี้ถึงตาประเทศไทยของเราบ้างนะครับ
เมื่อกี้คืออเมริกา
ครับผมมีขายกันมานานตึดเลยนะครับเนี่ยไปฟ้าเหลืองแองแถวสามผลิตกันเยอะ
สองพันห้าร้อย แสนคนครับจะแก้ทำอะไรนะครับซึ่งจริงๆอยู่ในบัญชียาเลยนะครับไม่ได้มีเฮโรอีนแอลสกัดยาก
ready
กว่าพจมานสว่างกินไซเทรต
อะไรหรือเปล่า มาเป็นยา
ครับ ยามาเข้าไปนี่
เลยนะฮะยาม้าไปโอเคโอเค
เออแต่ว่ายาบ้ามันก็อันตรายจริงๆคนบ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูนี่แหละทุกวันศุกร์ป่ะ
ใช่
เอาเหล้าฮะ กาวเดินเป็นศพ เอาเหอะครับสังคมมันก็แย่แหละครับแต่คำถามก็คือการแก้ปัญหาด้วยวิธีเพิ่มความ
อ่ะผมหาไม่เจอแล้วไม่รู้มันอยู่ช่วงไหนก็ เอาเป็นว่านะคือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอันนี้คือผมของัดความจำของตัวเองออกมาเลยแล้วกันนะขี้เกียจกอเทปเขามากเกินไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไปแล้วจบเลยกู
เออ
คือไอ้นี่คือผมจำได้ว่านะไอ้ยาแอมเฟตามีนอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาเอาไว้รักษาไอ้นี่ด้วยนะเอาไว้รักษาคนที่แบบว่านะมีอาการป่วยทางจิตอะก็คือเป็น เป็นก็คือสำหรับผู้ป่วยทางจิตบางบางอาการน่ะเขาจะให้ใช้นี่ยาตัวนี้ในการรักษาด้วยไง
อ่า
และทีนี้อะอะไรนะอ่า ขอพูดข้ามอะไรต่อเลยละกันนะก็คือไอ้แล้วเขาก็บอกว่านะอันนี้คือเป็นคำยืนยันจากหมอพรทิพย์นะซึ่งเอาจริงๆอะคำพูดมันก็น่าดูน่าเชื่อถือแหละแต่ว่าเจ๊แกดันเสียเครดิตไปกับตั้งแต่เรื่อง จี ที สองร้อยแล้วก็ อะไรนะมาเป็นสสสวนั่นแหละ คือเจ๊แกเสียเครดิตเยอะมากไงเพราะว่าไปทำอะไรต่ออะไรเข้าข้างประยุทธ์เยอะไงแล้วก็เข้าข้างทหารเยอะเนี่ย ก็เลยเสียเครดิตถึงแม้คำพูดจะดูน่าเชื่อถือก็เถอะแต่คนก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่อะ คือแกบอกว่านะไอ้แอมเฟตามีนเนี่ยใช้แล้วมันไม่ได้เสพติดนะใช้แล้วคือมันไม่ได้เสพติดแบบว่าลงแดงเหมือนอย่างพวกเฮโรอีนอะไรพวกนี้นะ
ไอไอ
คือแต่ว่าไอ้นี่ไงแต่ว่านะคือคนมันจะติดอะมันอยู่ที่ใจมากกว่าไงจะเลิกติดแต่มันอยู่ที่ใจมากกว่าไงไม่ได้อยู่ที่ตัวสารเสพติดไงซึ่ง เขาซึ่งเจ๊แกพูดอย่างเงี้ยแหละนะว่านะว่าแอมเฟตามีนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรต่ออะไรอย่างนั้นไง และสำคัญนะอ่าไอ้การที่แบบว่านะไป เพิ่มโทษให้มันเป็นยาบ้าให้มันคือหาซื้อขายยากๆขึ้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแอมเฟตามีนเนี่ยมันก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างสูงขึ้นมากเลยสูงขึ้นอย่างทันตาเห็นเลยนะ ในถ้าเกิดเราอะไรนะอ่าไปย้อนดูไอ้เรื่องข่าวอะไรต่ออะไรยาบ้าเราจะเห็นได้เลยว่ามูลค่ายาบ้าหรือแอมเฟตามีนเนี่ย มันมีมูลค่าสูงมากเลยไงเป็นหลักล้านเลยไงเม็ดละแสนหรือเม็ดละเม็ดละแสนหรือเม็ดละหมื่นกว่านั่นแหละจำไม่ได้แล้ว เอาเอาง่ายๆคือแบบว่าขายทีเนี่ยก็คือมึงรวยได้อะ
แต่ตอนนี้เม็ด แต่ตอนนี้เม็ดแม่งโคตรถูกเลยนะไอ้เหี้ยยาบ้ามันมันล้นตลาดอะไอ้เหี้ยโคตรแปลกเลยแม่งเป็นอะไรที่น่าแปลกมากๆอะ
อืม อืม ซึ่งเอาจริงๆแล้วท่านชิบะว่านะคือไอ้เรื่องที่แบบว่าเขาจะให้แอมเฟตามีนถูกกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ถูกกฎหมายนะผมขอย้ำอีกทีแล้วกันนะเขาก็แค่ใจนี่จะเอามาอยู่ในการควบคุมก็คือเอาออกจากการเป็นยาเสพติดที่มีโทษประหารชีวิตไงคือก็คือเอามาใช้แบบกัญชากับกระท่อมสมัยเนี้ยนะก็คือแบบว่าจะใช้หรืออะไรเนี่ยต้องมีหมอสั่งเท่านั้นก็คือไม่ได้แบบว่าฟรีแบบว่านะเดินไปหาซื้ออะไรได้ง่ายเลยไงก็คือแบบว่านะ คนขายเนี่ยต้องมีใบอนุญาตบลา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 อะไรต่ออะไรก็ว่าไปไงแบบกัญชาสมัยเนี่ยส่วนคนที่จะซื้อมาใช้เนี่ยก็ต้องแบบว่านะเป็นผู้ป่วยจริงแล้วก็มีใบรับรองแพทย์แล้วก็ได้รับการอนุญาตจากหมอเนี่ย ก็คือประมาณนี่แหละ พอผมไปดูเนื้อในจริงๆนะก็สงสัยนะว่านี่มึงไม่อ่านดูเนื้อในอะไรกันเลยหรือไงวะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจหรอกต่อให้เขาอ่านเนื้อต่อให้ผมว่าเขาไม่คิดจะอ่านเนื้อในอยู่ดีแหละเพราะว่าแค่บอกว่าจะเอาแอมเฟตามีนถูกกฎหมายเนี่ยคนแม่งก็ด่าคนคิดแล้วไม่ว่าคนคิดแม่งจะอยู่ฝั่งไหนก็ตามอ่ะ ซึ่งก็อยากจะบอกนะอันนี้ก็คนก็คงสงสัยนะว่าเราเว่นเวอร์อะไรมันจะเกี่ยวกับต้นคลิปหรือเปล่าก็ ก็อยากจะบอกนะว่าไอ้ยาพวกเนี้ยอย่างอย่างที่บอกแหละท่านชิบะว่านะยายาบางตัวเนี่ยสารเสพติดบางตัวเนี่ยอย่างแอมเฟตามีนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่านอกจากแอมเฟตามีนแล้วเนี่ยจะมีตัวอื่นหรือเปล่าที่แบบว่านะหมอเขาบอกว่านะใช้เป็นนานๆแล้วไม่มีอาการเสพติดอ่ะก็คือจะเลิกหรือจะเสพเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวคนใช้ล้วนๆเลย
อืม
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอยากให้สังคมไทยอ่ะหันมาคิดแบบนี้มั่งไงว่านะในเมื่อยาบางตัวเนี่ยหมอเขาก็ยืนยันแล้วไงว่านะสามารถเลิกได้ และไม่ให้เกิดอาการเสพติดเนี่ยก็คือแบบว่านะเลิกง่ายแหละก็คือ มันไม่ประกอบให้เกิดอาการเสพติดแบบอย่างยาเสพติดบางตัวนะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมันช่วยกันคิดหน่อยนะว่านะบางจริงๆแล้วเนี่ยคนเสพยาบางตัวเนี่ย เอาบางตัวนะที่แบบว่านะที่อย่างอย่างแอมเฟตามีนเนี่ยก็คือคนที่เขาติดเนี่ยเขาสามารถเลิกเองได้ไงไม่ต้องอะไรมากไงก็คืออยู่ที่ใจของตัวเขาเองนั่นแหละว่าจะเลิกติดหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ ก็อยากจะให้บอกนะว่านะว่าคนที่เขาเสพยาเสพติดเนี่ยอย่างพวกแอมเฟตามีนเนี่ยเขาสามารถเลิกได้ก็แค่แบบว่านะเราเนี่ยก็คือคนที่แบบว่าเป็นคนปกติทางสังคมเนี่ยต้องให้โอกาสเขาไงต้องยอมรับอะไรต่ออะไรเขาไงอันนี้เอาเอาตามตรงนะเป็นหัวข้อที่ผมกลัวเสี่ยงตีนมากที่สุดเลยเพราะคนแม่งเกลียดคนไทยแม่งเกลียดยาเสพติดอย่างรุนแรงเลย อย่างจอร์จฟลอยด์ที่ขนาดแกตายเพราะว่าอะไรนะโดนทารุณกรรมเพราะว่าการเหยียดทางเพศเลยพวกเนี้ยก็ยังมีคนไปคอมเมนต์ตามโพสอะไรต่อเลยที่เกี่ยวกับจอร์จฟลอยด์เลยว่านะเป็นพ่อค้ายาสมควรตายอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย ซึ่งอาผมก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่ายาเสพติดบางตัวเนี่ย มันสามารถเลิกได้แล้วมันไม่ให้แล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดอาการเสพติดอย่างเป็นบ้าเป็นหลังไง ดังนั้นการที่แบบว่านะอะไรก็ตามที่บอกเป็นยาเสพติดเนี่ยแล้วเราไปด่าอะไรต่ออะไรเลยเนี่ยมันเป็นการมองโลกที่แบบว่าง่ายเกินไปหน่อยไงผมว่านะ คือเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดแบบนี้แหละแต่พอนะได้เรียนรู้ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยก็ทำให้ผมรู้เลยว่านะโลกแล้วเนี่ยแม่งกว้างขวางอะไรต่ออะไรเลยการคิดอะไรต่ออะไรเนี่ยแม่งต้องคิดหลายอย่างหลายรอบเลยเราจะมาคิดแค่ด้านเดียวอะไรต่ออะไรไม่ได้นะไม่งั้นเนี่ยเราก็เหมือนจะกลายเป็นคนที่แบบว่านะเป็นคนไม่รู้จักโตแหละเอาง่ายๆเรียกประมาณนี้แล้วกันนะ เรื่องสำคัญนะอ่าเรื่องคนขายก็ ผมก็ขออนุญาตพูดอะไรที่แบบว่าเสียงตีนหน่อยแล้วกันก็คือแบบว่านะคนขายเนี่ย บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ขายเพราะว่าเขาเลวหรอกบางคนเขาขายเพราะนี่ไงเพราะรู้ไงว่าเงินมันดีไงแล้วคิดว่าอะไรถ้าแอบขายโดยไม่ให้จับได้เนี่ยยังไงตัวเองก็มีกินมีใช้ไงก็เลยทำให้แบบว่านะธุรกิจเมื่อพวกนี้มันยังคงมีต่อไปไงเพราะว่านะ เราไปทำให้แบบว่านะมันกลายเป็นของมีค่าเสียเองอ่ะ อันนี้ผมพูดไม่ผิดเลยนะเพราะว่านะยา ยาม้าเนี่ยหรือไอ้แอมเฟตามีนเนี่ยจากตอนแรกมันไม่ได้มีค่าอะไรมากขนาดนั้นนะแต่พอขึ้นโทษมาเป็นยาบ้ามีโทษประหารชีวิตเนี่ย แม่งกลายเป็นของมีค่าขึ้นมาเลยต่อเลยทันตามากเลยเนี่ยเพราะว่าแหละเพราะว่าอะไรนะเขาบอกว่าอ่าพ่อหมอเนี่ยเขาบอกว่านะมันสกัดง่ายทำง่ายราคาดีไง ก็เลยทำให้คนแบบว่านะซื้อกันเป็นบ้าเป็นหลังเลยก็คือแบบว่านะ เสียเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไงก็คือมันเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดไง ซึ่งผมว่าเอาจริงๆแล้วไอ้การแก้ปัญหาแบบอ่าคนของคสชที่เขาคิดเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้นะแบบอนุทินนั่นแหละก็คือแบบว่านะยาเสพติดบางตัวเนี่ยที่มันไม่ได้ให้ที่มันไม่ได้เสพติดแบบอ่านะไม่ได้ทำให้เกิดการเสพติดอย่างร้ายแรงและสามารถเลิกได้ง่ายเนี่ยมันไม่ควรจะแบบว่านะมันไม่ควรจะแบบว่านะโดนรังเกียจหรืออะไรต่ออะไรนะนะหมายถึงคนเสพ หมายถึงคนเสพด้วยนะ ก็อย่างที่บอกไปแหละในเมื่อมันสามารถเลิกได้ด้วยใจตัวเองแล้วมันไม่ให้เกิดอาการเสพติดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เปิดรับกว้างเขาเหอะแล้วก็แบบว่านะก็คือเอามันมาอยู่ในที่แจ้งอ่ะเอามันมาอยู่ในที่แจ้งอ่ะอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายไง อารมณ์เหมือนกับปืนนะท่านจีบะเข้าใจไหมก็คือแบบว่านะปืนเนี่ยถ้าเรามีใบอนุญาตขอใบอนุญาตอะไรมาอย่างถูกต้องเนี่ยก็สามารถครอบครองได้ใช่ไหม ประมาณนั่นแหละก็ประมาณนั่นแหละก็คือแบบว่านะไอ้เรื่องปัญหายาเสพติดอะไรต่ออะไรบางอย่างเนี่ยนะที่มันไม่ใช่ยาเสพติดร้ายแรงนะก็ อยากจะให้ทำแบบอย่างไอ้กัญชากระท่อมเนี่ย ให้ได้เลยที่นี่นี่ผมไม่ได้ชอบเสพยาเลยนะท่านชิบะแล้วก็คนดูเนี่ยจำเอาไว้นะใครบอกว่ากูชอบเสพยานี่กูด่าทันทีนะกูแจ้งหมิ่นประมาทเลยนะเนี่ยอากูเป็นทนายอยู่ คือที่ผมคือที่ผมมาบอกอะไรแบบนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละว่านะบางอย่างอ่ะมันมีประโยชน์เนี่ยบางอย่างมันมีประโยชน์ในตัวมันเองไงท่านชิบะก็เข้าใจใช่ไหมอย่างกัญชาเนี่ยกับกระท่อมเนี่ยที่เขาเอามาฟรีกันเนี่ย หรือจะเรียกว่าฟรีก็ไม่ได้ที่เขาเอามาอยู่ในภายใต้การควบคุมของกฎหมายก็คือเอามาอยู่ในที่แจ้งกันนะเพราะว่ามันมีประโยชน์ไง มันสามารถใช้ประโยชน์เนี่ยทำอะไรต่ออะไรได้ไงดังนั้นเนี่ย คือเราต้องให้คนเนี่ยรู้จักถึงการวิธีการใช้ประโยชน์มันไงมากกว่าการใช้โทษไง มันไม่มีอะไรมากหรอกไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยไอ้เรื่องที่แบบว่านะรังเกียจคนยายังรังเกียจคนเสพยารังเกียจคนขายยาอะไรพวกเนี้ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผมว่าไม่ค่อยถูกต้องนะทางที่ดีก็คือนี่แหละเอาไอ้พวกของอันตรายอะไรต่ออะไรพวกเราเนี่ยมา มายืนอยู่ในที่แจ้งมายืนอยู่ในที่แดดเยอะๆแล้วก็ให้คนทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงวิธีการใช้ประโยชน์อะไรต่ออะไรจากพวกนี้อ่ะให้มันหมดหมดเลยเพื่อที่แบบว่านะ ต่อไปเนี่ยมันจะได้ไม่มีไอ้ปัญหาแบบนี้อีกไงไอ้ปัญหาเนี่ยผมเจอบ่อยนะเจอหลายปีหลายเดือนเลยแทบจะเรียกว่าเทบทุกเดือนเลยมั้ง ท่านชิบะก็น่าจะเคยเห็นใช่ไหมก่อนโควิดจะระบาดอะไรต่ออะไรเนี่ยที่ว่านะมีนักโทษคดียาเสพติดเนี่ยก็คือเป็นผู้เสพยาเนี่ยแหละหรือไม่ก็คนขายเนี่ยแหละแต่ส่วนมากจะเป็นผู้เสพมากกว่านะที่ว่านะพ้นโทษออกมาแล้วอ่ะแล้วไม่ทันอะไรก็กลับไปเสพอีกอ่ะ คนแม่งก็จะคอมเมนต์ทันทีเลยนะว่าในพวกนี้คุกมันไม่ช่วยสั่งสอนอะไรต่ออะไรซึ่งผมอยากจะเบิร์ดกระโหลกไอ้พวกนี้ต่อแล้วว่ามึงให้โอกาสเขาหรือยังเนี่ยมึงพูดแบบนี้มึงให้โอกาสเขาแล้วหรือยังเนี่ย คือส่วนมากอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมกล้าฟันธงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนที่เขาพ้นโทษมาแล้วกลับไปเสพยาอีกเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเขาติดยาหรืออะไรต่ออะไรนะแต่เพราะว่าสังคมมันไม่ให้โอกาสไงจนเขาไม่รู้จะทำอะไรอีกเขาก็ต้องกลับไปทำแบบเดิมอ่ะมันก็จะกลายเป็นวงจรอุบาทที่แบบว่านะแม่งจะไม่จบไม่สิ้นสักทีอ่ะ คือไอ้การแก้ปัญหาสงครามยาเสพติดเนี่ยผมว่าแม่งเป็นไอเดียที่แบบว่าไม่ดีจริงๆอะแหละเพราะว่าโอ้โห แม่งคนที่ได้คนที่เคยเสพยาเนี่ยแล้วเขาก็อุตส่าห์เลิกได้เนี่ยเขาก็นะไม่มีที่ไปไงเพราะสังคมไม่ยอมรับ ก็ไม่มีอะไรแหละก็แค่นี้แหละคลิปเนี้ยก็อยากจะบอกว่านะไอ้เรื่องยาเสพติดอะไรต่ออะไรเนี่ยยาเสพติดบางตัวที่มันมีประโยชน์เนี่ยก็ให้เอามันออกมาที่ที่แจ้งซะแล้วก็ให้อยู่ในการควบคุมของแพทย์ซะ ก็คือให้คนมีความรู้เนี่ยมาคอยจำกัดการควบคุมอะไรต่ออะไรของไอ้คน
ใช่
ของการใช้ซะเพื่อที่แบบว่านะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายภาคหน้าไง อย่างที่เรารู้แหละว่าไอ้ของอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั่นแหละ
แบบกัญชา แบบกัญชาก็ได้อะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่ามันต้องมีใบอะไรประมาณนี้ด้วยไงคือแบบว่าถ้าคือมึงต้องเอ่อถ้าจะเสพจริงๆอ่ะอันนี้ก็ต้องดูด้วยไงว่าเออมันต้องอยู่ในความประพฤติด้วยสมมติว่ากัญชา คือมึงมีใบแล้วมึงไม่ใช่ว่ามึงไปเสพไปไปไปฝนยาฝนไอ้นี่แล้วก็ไปเสพนะ
อันนั้นก็ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่ที่ผมหมายอันนั้นไม่ใช่ที่ผมหมายความแน่นอนแหละ
มึงต้องดูด้วยนะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะที่แบบว่านะเห็นพี่จอห์นวินยูหรือใครต่อใครหลายๆคนเนี่ยทำพูดอะไรแบบเนี้ยแม่งบอกว่านะผมเนี่ยจะฟรียิกยิกแบบนั้นเลยซึ่งมันไม่ใช่ไอ้เหี้ยเขาก็แค่แบบว่านะให้มันมีใบอนุญาตถึงจะใช้ได้อะประมาณนี้แหละเออ
ใช่
ซึ่งผมว่าแนวคิดนี้มัน work กว่าด้วยซ้ำไปนะเพราะอย่างที่เรารู้ๆกันแหละถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์เราก็จะรู้แหละว่าสารเคมีอะไรต่ออะไรบางอย่างเนี่ยมันมีทั้งคุณทั้งโทษในตัวเองอะซึ่งเราซึ่งซึ่งเราที่เป็นมนุษย์ผู้ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเนี่ย เราต้องไอ้นี่ อะไรนะเอาคุณของมันเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วก็ ทำให้มันเนี่ยมีโทษน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้อะก็แค่นี้แหละเอาจริงๆอะวิธีง่ายๆซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่านะหลังจากจบลงคลิปนี้ออกไปนะผมจะโดนด่าโดนแจ้งความเลยหรือเปล่าแต่ถ้าใครมันมาพร้อมปะทะผมถึงขั้นแจ้งความผมก็พร้อมปะทะกลับแบบเพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปแหละว่ากูไม่ได้สนับสนุนให้คนเสพกันยิกยิกโว้ยแต่กูหมายถึงว่าให้เอามาใช้กันอย่างถูกต้องแล้วก็มีการควบคุมภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเชี่ยวชาญแค่นี้แหละ โอเคผมจบคลิปแล้วเดี๋ยวท่านชิบะจะรีวิวอนิเมะต่อนี่โอเคเดี๋ยวปิดคลิปแป๊บนึงนะ
ได้